สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้น้องกีตาร์มีโพสต์ confirm คิวงานที่ยังเหลืออยู่ภายในเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับไปดูกันเลยครับว่าล่าสุดมีที่ไหนและงานอะไรบ้างไปดูที่น้องโพสต์ไว้เลยนะครับวันที่ 18 งานกาชาดบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเวลา 23 นาฬิกาถึงเวลา 24 นาฬิกาวันที่ 20 งานขึ้นบ้านใหม่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาวันที่ 23 งานขึ้นบ้านใหม่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา30 นาทีเต็มวงวันที่ 24 มี 2 งาน งานแรกงานแต่งงานจังหวัดสมุทรสาครเวลา 18 นาฬิกา30 นาทีถึง 19 นาฬิกา30 นาทีงานที่ 2 งานวัดหนองไก่จังหวัดสมุทรสาครเวลา 21 นาฬิกา30 นาทีถึง 22 นาฬิกา30 นาทีวันที่ 25 งานวัดศรีสุทธารามอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาและวันที่ 31 งานมหกรรมลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปิดตลาดคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กตลาดนัดเสรีคูบัวจังหวัดราชบุรีเวลา 19 นาฬิกาและนี่ก็คือตารางคิวงานแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีที่ยังเหลืออยู่ทั้งหมดในเดือนมีนาคม 2567 ของน้องกีตาร์หากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมจะนำมาส่งต่อให้กับทุกๆท่านได้รับทราบอีกทีนะครับและในวันที่ 18 นี้ FC แฟนคลับอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกีตาร์กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ